ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงบอมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับผมดังคุงกุศลครับวันนี้เกม Dark Souls สาม นะครับผม Dark Souls Dark Souls นี่เปิดประตูมาแล้วหลังจากที่เราฆ่าบอสไปได้แล้วแล้วก็เปิดประตูแห่งความจริงนะครับผมเพื่อเราจะได้ไปเจอบอสตัวต่อไป อะไรวะเนี่ย Open menu Open the door ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อมีท่าเต้นด้วยเออกูจะเต้นให้ใครดูวะเนี่ยโอ้ my god โอ้ยเหี้ยโอ้โหตกไปกูตายไหมเนี่ย ตกไปไม่ตายนะครับเพราะว่าเกมมันจำกัดให้มึงเดินแค่นี้นะครับเดินไปยังไงก็ไม่ตกนะ <laughs> มาลูกกระจอกเหรอมึงลูกกระจอกเหรอมันทำอะไรแถวนี้เนี่ยไม่กลัวโลกกันเหรอเพื่อนฮะ หนีล่วงนี่โดนกูสอยมะม่วงล่วงไปเลยดีกว่ามา ช่างแม่งเฮียขี้เกียจฟันละ อะไรเนี่ยวิญญาณเหรอ อ้าวสุดทางตันแสดงว่าผมต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยแล้วให้กูเดินลงมาทำไม <laughs> กูเดินลงมาทำไม ให้มาทักทายพวกลูกกระจอกใช่ไหมก่อนที่จะไปเจอของจริง เหมือน part ที่แล้วที่กูเจอของจริงนี้ ตายไปกี่รอบก็ไม่รู้ สุดท้ายกูก็ชนะมาได้ <laughs> ไม่มีใคร อ้าวนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะฉันอยู่ที่ไหนเอ่ย อ้าวมีผู้หญิงคนนี้ด้วยสวัสดีครับฟันแม่งเลยมามึงตัวโกงป้าเนี่ยกูแทงก่อนแล้วอ้าวตาย แตก อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะกูฆ่าผิดคนมะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนอ้าว เฮ้ยกูไปฆ่าเจ้าหญิงเหรอหรือยังไงไอ้เฮียกูทำอะไรลงไปเนี่ย กูไม่รู้กูขอโทษ ไอ้เฮียกูเป็นมาถึงกูฟันเจ้าหญิงตายห่าก่อนเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยกูต้องฟันกับอัศวินดิวะนี่ไงมันต้องฟันกับไอ้คนนี้มามากูไม่รู้แล้วใครเป็นใครกูไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรหรือใครเป็นศัตรูกูฟันหมดกูเจอกูฟันหมดไอ้สัตว์ มาดิ นี่แซบเบ้ามึงแซบเหรอมึงแซบเหรอนี่มึงแซบเหรออ้าวล่วงไปเลย <laughs> เอาเฮ้ยกูล่วงด้วยเฮีย เอื้อโอ้โหมาต่อยกันตอกในอุโมงค์ใต้น้ำมาโอ้ยโอ้ยกูโดนฝั่งเดียวเลยปะเนี่ย เลือดจะหมดวะขอคิดเลือดก่อนนะครับคิดเลือดก่อนมึงให้กูคิดเลือดก่อนได้ไหมเฮ้ยเอ้ยมึงอีกแล้วมึงมาเหมือนไอ้ตัวที่แล้วมันอีกโอ้ย เหมือนมึงรีบมาชาร์จฟันแม่งชาร์จฟันมันอ้าวเดี๋ยว กูตายนี่วะ อ้าวเจ้าหญิงขอโทษนะครับที่เมื่อกี้ผมฆ่าเจ้าหญิงนะอ้าวไอ้เหี้ยกูคุยกับเจ้าหญิงอยู่มึงเสือกอะไรเนี่ย มาเหรอมึงจะบู๊กูใช่ไหมมาอย่าอยู่ใกล้เจ้าหญิงเดี๋ยวเจ้าหญิงโดนลูกหลง มามานี่กระซวกชาร์จเอื้อ วีเนเวอร์อ้าวกู อย่าอย่าวิ่งตามกูมามึงตามกูมาทำไมเนี่ยฮะเพื่อนอย่าตามกูมากูอุตส่าห์วิ่งหนีไปกินเลือดคนเดียวแล้วมึงก็ยังจะเออ กูตายหลายรอบมากกูไม่ไหวแล้วกูตายจนจะเอื้อมแดกอยู่แล้วเนี่ยเออ กูต้องชนะกูต้องชนะกูต้องชนะให้ได้กูต้องชนะมึงให้ได้แล้ววันนี้ มึงไม่ตายกูไม่เลิกมามามึงไม่ตายกูไม่เลิก กูว่ากูคงไม่ได้เลิกอะเพราะมันคงจะไม่ตายมามา อี เอาวะนี่กูเริ่มคามเอาแล้วกูเริ่มเป็นฝ่ายบุกแล้ว เฮ้ยมันตั้งโล่กันได้ด้วยแต่ผมกันโล่ไม่เป็นนะไอ้เหี้ยบุกบุกอย่างเดียวเลยกันไม่เป็น กูแดกเลือดเป็นอย่างเดียวมามา ฝันฝันหลบกิ้งหรือดิจิตอลดิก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 โอ้ยเจ็บเจ็บกูโดนอย่างเดียวเลยเหี้ย ขอแดกเลือดแป๊บมาฟันอย่าหลบอย่าหลบอย่าอยู่ใกล้เจ้าหญิงเดี๋ยวเจ้าหญิงนั่นไงกูว่าแล้วเจ้าหญิงแม่งโดนลูกหลงจริงด้วยสัตว์ มานี่นี่มามาฟันกันสองคนนี้เอาดิเอาดิอุ้ยหลบหลบเอาเหี้ยหลบมา กิ้งกิ้งกิ้งโอ้โหโจ๊กสาม step เมื่อกี้ยังสวย ใครอยากดูอีกรอบย้อนคลิปกลับไปดูใหม่โอ้วะนี่อืมเมื่อกี้จุกหลบสาม step ยังสวย เอ้าเฮ้ยมาดิ กินเลือดแป๊บอ่าเลือดเต็มแล้วนะครับถึงเวลาบูมาฟันเชื่อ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 หลบหลบอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบนี่อย่าหลบกูเออ โหแม่งกูเหนื่อยโดนลงมานอนกับพื้นเลยแต่ดียังไม่ตาย มาแดกเลือดเต็มแล้วมา ไปไหนจะไปไหนอย่าหนีไปไหนอย่าหนีเลยอย่าหนีมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนีใช่ไหมนี่ชวกชวกอากาศกูชวกอากาศไปเรียบร้อยแล้ว มาแทงไปคนละหมัดไล่กันคนละหมัดหมัดหมัดอะไรกูกูใช้มีด เอ้ยใช้ดาบมาโอ้ยเฮ้ยมันเพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นมึงแดกเลือดอะใช่ไหมเพื่อน มึงเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยอย่างโกงเลย โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งไม่ตายแม่งกินเลือดได้ด้วยเหี้ยแม่งฟื้นฟูตัวเองได้อะ เมื่อกี้เห็นมันกินเลือดอยู่มาเอ้านั่นไงแม่งแดกเลือดอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงหยามกูดิวะมึงหยามกูดิวะมึงแดกเลือดโชว์ต่อหน้ากูเลยแล้วนี่ เชื่อคอเชื่อคอคอขาดคอขาดมึงคอขาด โอ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนกินเลือดแป๊บมาถึงเวลาชั่วคอไอ้เหี้ยโดนเองไอ้สัตว์โอ้โอ้โดน combo เย้ย แม่งมาเป็น Street Fighter เลยมาชวกมาชวกประจวกจวกจวกกูว่าวันนี้ไม่จบอ่ะกูว่าวันนี้ไม่จบต่อ part หน้าดีกว่าครับบ๊ายบาย
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนรับชมด้วยล่ะ